เรามาอัปเดตไอเทมใหม่ของวันนี้กันนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นหน้าร้องไห้นั่นเองครับ และหน้าชิ้นนี้นะครับจะมีชื่อว่า Blue Crying Heart Chibi ครับทุกคน ซึ่งตัวนี้จะเป็นหน้าร้องไห้อ้อนๆแบบน่ารักน่ารักนะครับ ข้างในดวงตาเนี่ยจะเป็นรูปหัวใจด้วยนะ และตัวไอเทมชิ้นนี้นะครับ เราจะสามารถรับได้จาก map ที่มีชื่อว่า UGC Don't Move AFK นะครับทุกคน และการที่จะแลกไอเทมชิ้นนี้นะครับ เราจะต้องให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าไปที่ Get UGC Here ตรงนี้ครับ และทุกคนเนี่ยทำการเลือกไปที่หน้าร้องไห้ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงล่างสุดเลยสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ เราจะต้องใช้แต้มเวลาเนี่ยในการแลกจำนวนทั้งหมด 500,000 แต้มด้วยกันครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นแบบนี้อยู่เป็นประจำและมีแต้มเยอะพอเนี่ยสามารถกดซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นใน map นี้นะครับ ตามมาดูวิธีการเก็บแต้มมาได้เลย ในขั้นตอนการเก็บแต้มวิธีแรกนะครับ ให้ทุกๆคนเนี่ยทำการไม่ขยับนะครับ เป็นเวลาทั้งหมด 30 นาทีด้วยกัน แล้วเราจะได้แต้มทั้งหมดจำนวน 5,000 แต้มนะครับ เลยอีกวิธีหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยทำการติดตั้งสัตว์เลี้ยงนะ และพวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะทำการเพิ่มแต้มให้เราทุกวินาทีเลย การติดตั้งสัตว์เลี้ยงนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่ Your Pet ตรงนี้ และกดติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะได้สัตว์เลี้ยงตัวที่ดีที่สุดมาติดตั้งกันสำหรับการได้สัตว์เลี้ยงมาใช้งานกันแบบฟรีๆนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการล็อกอินตรง Daily ตรงนี้นะครับ และเมื่อเราทำการล็อกอินต่อเนื่องกันทุกวันนะครับ เราจะมีสิทธิ์ได้สัตว์เลี้ยงระดับ rare เนี่ยไปใช้กันด้วยนะ อย่าลืมเข้ามาทำ quest กันนะครับทุกคน และในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะครับ และขอให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับไอเทมกันทุกคนเลยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ